สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตือนสติเชียร์บังแจ็ค เพจดังดึงสติชาวเน็ตเชียร์บังแจ็คปล่อยภาพแตงโม ตั้งแต่มือปริศนาโพสต์ภาพทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอน 21 พฤษภาคม ล่าสุดหลายคนอาจพอทราบแล้วว่ามือมืดที่แอบอ้างในการปล่อยภาพแตงโมออกมานั้นเป็นใคร เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านเพจเจี๊ยบเลียบด่วน แสดงความคิดเห็นว่า เอาจริงๆนะ เคสเพื่อนรักคือการป่วน การทำสงครามประสาทกับคนบนเรือแค่นั้น แค่นั้นจริงๆ ไม่มีผลอะไรกับรูปคดี ไม่มีความลับ ไม่มีสาระ ไม่มีเรื่องแฉอะไร ความเห็นส่วนตัวนะ ไม่ต้องรอดูอะไรหรอก ไม่มีอะไรที่จะแฉมากกว่านี้ ถึงมีก็เป็นการสร้างเรื่อง ส่วนเรื่องใครโพสต์ คนโพสต์เอาข้อมูลมาจากไหนอย่างไร อันนี้ต้องไปสืบ คนโพสต์คือบัง ส่วนเอาข้อมูลจากไหนก็ 55 คนนั้นแหละ คนที่บอกในวันงานตอนโน้นว่า อย่าเพิ่งปรบมือชื่นชมกัน เราว่าคนแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ คนนี้สามารถทำอะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้ อย่างที่คาดไม่ถึง อย่างไม่มีตรรกะ ไม่มีเหตุผลใดๆ แล้วก็ฝากพวกทวิตบางคน เชียร์มือแฉ สติ สติ รู้ว่ารักโม อยากให้คนบนเรือโดนลงโทษ ไม่อยากให้คดีจบแค่นี้เข้าใจ แต่ไปเชียร์ทุกคนที่เล่นคนบนเรือ โดยไม่สนรูปคดี วิธีไม่ได้ มันต้องมีถูกผิดสิ มันเอารูปลับที่ไม่สมควรโพสต์ของแตงโมมาเผยแพร่นะ อย่าลืม เป็นคนไม่ดี ถ้ารักโม ต้องไม่เห็นด้วยกับวิธีแบบนี้ ต้องไม่ชื่นชม ไม่เชียร์ คนลวงโลกอย่างบังแจ็ค ไม่โอเค ขอพูดถึงกระติกหน่อย เมื่อวานลืมไปที่ออกโหนกระแส ถ้าตัดอคติเกี่ยวกับกระติก ตั้งใจฟังสิ่งที่พูดจะเห็นว่าหลายเรื่องที่พูดมีเหตุผลนะ ดูแล้วศึกษากฎหมายมาดีมาก ฮ่าฮ่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ